โอ้ยอย่างวัน
วันนี้เราจะมาพาชมสวนเกษตรพอเพียงนะ ความฝันของคนเกษียณหลายๆคนนะ นี่สวยๆนะ เนี่ยเขาจะปลูกฟักแฟง เนี่ยแล้วก็มีบ่อน้ำด้วย เนี่ย ปลูกต้นมะเขือปลูกผักปลูกมะละกอมากมายนะ เนี่ย เราจะเดินไปชมกันนะว่าเป็นยังไง นี่ มะละกอโอ้โหลูกเบ้อเร่อนะ เนี่ย สุดยอดเลยวิวเป็นยังไงนะ โอ้โหเนี่ยเขามีโซล่าร์เซลล์ด้วยนะเนี่ย เห็นไหม โอ้โหมะเขือเทศ สุกนะมีพริกนะ มีถั่วฝักยาวด้วยเนี่ย ใช้โซล่าร์เซลล์นะมีปลูกข้าวด้วยนะเนี่ย ข้าวสวยมากเลยนะ นี่ดูมะละกอทำไมต้นนี้มันเตี้ยเตี้ยเนี่ยดู ลูกนี่โหยังใหญ่นะ ใหญ่มากนะแต่ต้นสูงแค่เมตรเดียวเองเนี่ย สุดยอดเลยนะ มีต้นตะไคร้ด้วย เนี่ยมะเขือเทศสุกเต็มเลยนะ เป็นเกษตรผสมผสานนะที่เขาทำเนี่ยพอเพียง มีบ่อน้ำหลายบ่อด้วย อันนี้ก็บ่อน้ำปลูกมะพร้าวเตี้ยเลยเนี่ย รอบบ่อเลยนะ นี่ดู บรรยากาศตรงนี้สวนนี่สวยมากนะวิวเขาเห็นไหม บ่อน้ำนี่เขาบอกว่ามันไม่ลึกนะแค่ประมาณ ครึ่งเมตรนะเขาทำเพื่อเขาจะปลูกผักบุ้งขายนะ บุ้งลอยน้ำ โอ้ดูต้นพริกดิ เต็มเลยนะ เนี่ยดูต้นข้าวความสมบูรณ์ของต้นข้าวนะ โอ้โหดิไกล เต็มเลยนะแต่เขาปลูกไม่เยอะนะปลูกประมาณสัก กี่ตารางเมตรเนี่ยประมาณสัก20ตารางเมตรเองแต่ว่าข้าวนี่สวยงามมากนะ เนี่ยแล้วมีฉากภูเขาด้วยอุทยานไทรทองนะ สวยงามมากเลยนะ เนี่ยบ้านนะอยู่ตรงนี้โรงมันเป็นโรงนานะ น้ำไฟพร้อมนะที่นี่นะก็เลยสะดวกสบาย โอ้นี่มาดูนี่เขาดักกุ้งนะ จะได้ไหม ถ้ากุ้ง โอ้นี่มีกุ้งมีหอยมีปลาด้วย นิดหน่อยโอ้ได้พอได้อยู่นะ
มีไม่ค่อยเยอะ เหยื่อ
ทำก้อยกุ้งใช่ไหม
เหยื่อหมดแล้ว
อ๋อนี่เราดักกุ้งนะ บวบ สวยเลยเนี่ย โอ้ย ลูกเนี่ยโอ้เอากินกับลาบกับอะไรนะอร่อยนะเนี่ย สวยๆนะ ดูมะขาม โอ้ฝักขวางมะขามนี่ไม่รู้เปรี้ยวเนี่ยน่าจะเปรี้ยวนะ ต้นเตี้ยๆเล็กๆนะแต่ลูกเต็มเลยนะ โอ้นี่น่าจะเป็นบวบนะ นี่ เกษตรพอเพียงโอ้นี่เขาเอาถุงผ้าห่มนะโอ้ลูกใหญ่ไว้เนี่ยอยู่ในนี้ เขาต้องห่อไว้นะ นี่ดูบรรยากาศเกษตรพอเพียงนะสวยงามมากนะ นี่ดูต้นมะพร้าวนะมะพร้าวเตี้ยเนี่ย เอื้อมได้เลยเนี่ยโหนี่ มีบ่อน้ำนะ โอ้โหนี่น้ำเยอะมากเลยนะ สวยงามมากเลยนะ นี่เขารู้เกษตร ผสมผสานนะ ที่เห็นนี่อุทยานไทรทองนะ เนี่ย โอ้โหดูเขาปลูกยางนาวเนี่ยเต็มเลยนะ สวยงามไหมนะ นี่บ่อ2บ่อ1อยู่นู่นบ่อ3มี3บ่อนะน้ำเยอะมากเลยนะ สมบูรณ์มากเนี่ยฝั่งนี้เป็นมะขามนะ นี่ โอ้โห เนี่ยเพื่อนเกษียณแล้วเขามาทำนะ เนี่ยปลูกมะพร้าวรอบสระนะ มะพร้าวเตี้ยด้วย อันนี้อีกฝั่งหนึ่งนะ อันนี้เนี่ย เขาบอกว่าน้ำนี่เป็นน้ำธรรมชาตินะมาจากเขานะ สมบูรณ์มากนะ นี่เป็นความฝันของคนที่เกษียณหลายๆคนนะที่อยากจะมาทำ เขาเรียกว่าสวนเกษตรลักษณะแบบนี้นะ เกษตรพอเพียงนะ นี่ปลูกต้น มะละกอเนี่ยมะละกอนี่พันเตี้ยเลยนะออกลูกแล้วอะ สุดยอดเลยนะ โอ้โหสุดยอดจริงๆเนี่ย โอ้โห พื้นที่ที่เขาทำนี่ก็น่าประมาณสักไร่สองไร่นะ ก็โอเคนะ ก็ไม่ต้องเหนื่อยมากถ้ากว้างกว่านี้ก็จะอาจจะเหนื่อยกว่านี้ แต่นี่เขาทำแบบพอเพียงนะ พอกินพอใช้พอได้ขายนิดหน่อยเขาบอก อยู่ได้นะ สวยๆอุดมสมบูรณ์ เขาบอกหน้าหนาวนี่แถวนี้อุณหภูมิประมาณ ต่ำกว่า10 องศานะ ก็คงหนาวอ่ะเพราะว่ามันอยู่หุบเขาเนาะชัยภูมินะ จะหนาวมากอากาศ นี่นะ สวยๆนะบรรยากาศสวยๆนะนี่ โอ้โหนี่ฮะ สวยงามสวยงามตามท้องเรื่องเลยนะ โอ้โหนี่ลูกนี้บักเอฟเลยนะใหญ่มากนี่ เอาลูกนี้เลยใหญ่ดิ โอ้โหนี่ เจ้าบ้านเขาสับเลยนะ นี่ลูกนี้น่าจะเกือบ5 โลนะ สุดยอด สวยงาม เจ้าของสวน จัดให้นะเต็มๆเลยนะสวยเลย เขาเรียกว่า เป็นความฝันของคนที่ใกล้เกษียณนะถ้ามี สวนขนาดนี้โอเคเลยไม่เหงาแน่นอนนะมีกิจกรรมทำทั้งวันเลยโอเคครับผม